สวัสดีครับ จากร้านเต๋าช็อปอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราอยู่กับ Honda Civic FC นะครับ ตัวแรกที่จะให้ดูนะครับ ดูระบบ Lane Watch นะครับ เวลาเลี้ยวจะมีเซ็นเซอร์ขึ้นอย่างนี้นะครับ ภาพให้ดูนะครับ การเบียดมอเตอร์ไซค์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ กล้องถอยหลังนะครับ นี่ครับ มีเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับสำหรับร้านเรานะครับนี่ครับ ต่อมาจะดูฟังก์ชันการใช้งานอย่างอื่นนะครับ มี EQ นะครับ นี่ครับ มีปรับจุดตกอันนี้ DSP นะครับ ลูกเล่นเยอะนะครับ แล้วก็ให้ดู YouTube นะครับ YouTube สามารถปรับความละเอียดภาพได้สูงมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูเพลงเจลำไย นี่ครับ สังเกตว่ากดจะไม่กระตุกเลยนะครับ นี่ครับความไว และที่สำคัญปรับภาพได้ถึง 1080 เลยนะครับ ชัดแน่นอนนะครับ แล้วก็เล่น2จอยังไงครับ กลับบ้านก่อนครับ กลับบ้านเสร็จก็กดจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก2จอเป็นอะไรครับ เป็น นี่ เป็น2จอนะครับปึ๊บตัวนี้กดตรงนี้นะครับ YouTube จอหนึ่ง แล้วก็เป็นแอปอื่น Google Map อีกจอหนึ่งนะครับ กลับบ้านได้ดูความเร็วนะครับ บ้านอยู่พระโขนง ก็เริ่มได้เลยนะครับ นี่ครับได้เลยนะครับ2จอชัดๆนะครับ
ราชถนนหทัยราษฎร์
เดี๋ยวจะออกแล้วก็จะให้ดู เส้นอย่างนี้ครับจอเดี๋ยวก็รูปอย่างนี้เลยครับ เวลาล้างแคสก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ครับ กดล้างแคสตรงนี้ครับ มันจะช้า มันก็จะกลับมาไวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะให้ดูทีวีออนไลน์นะครับ AIS Play นะครับ ครับ ดูช่องอะไรได้หมดเลยนะครับ ดูความไวนะครับ ไม่มีกระตุกอยู่แล้วนะครับ จอรุ่นนี้ control พวงมาลัยเปิดเสียง ใช้งานได้ปกติรับสายได้อะไรได้ทุกอย่างหมดนะครับ จะรับสายก็รับตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ มีความสุขกับการใช้งานนะครับ สวัสดีครับ
ชัดเจนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม